สวัสดีค่ะก็ป้านาพี่นะคะ อย่าลืมกด subscribe กระทืบไลค์รัวๆแล้วก็อย่าลืมกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะ คุณพร้อมที่จะไปดูวิดีโอหรือยัง ไปกัน วันนี้เราจะไปแลกของกับไอ้เจ้าหมู Piglin หมา Piglin อ่ะ โอเค แป๊บนึงขอเตรียมพร้อมก่อน เดี๋ยวพี่จะพาไปอัปเดตที่เอ่ออันนี้นะ นี่เห็น Nether ไหมเราจะวิ่งไปหา Nether แล้วก็ warp เลย มาแล้วนะทุกคน ลงมาตรงนี้ อันนี้มันเป็นนรกนะ ที่เราเคยทำ นี่ พี่จะมาแลกของเจ้าหมู Piglin หมา Piglin นะ เออ พี่จะต้องเอาทองแลกกับมัน แล้วในตัวพี่มีทองเยอะมากเลย มันอยากได้ทองนั่นแหละดูสีหน้ามัน เดี๋ยวพี่โยนทองไปให้มัน อ่า ให้มันแลกของ ไหนดูซิไหนดูซิ อู้ มันให้โซแซมเรามา เรามีรองเท้าทองนะ มันชอบคนรวยนะหมูตัวนี้ เฮ้ย เอา Ender Pearl มาเดี๋ยวนี้ นี้พี่ขอเอาไปแล้วกัน ใช่ทิ้งไปมันเสียดายได้เลยว่าวิ Ender Pearl มีอะไร อะไรไม่รู้ มันให้อะไรอะไรเนี่ย มีแต่อะไรไม่รู้ แลก Ender Pearl พี่มี Ender Pearl ในตัวสามลูกนะทุกคน พี่ต้องการอีกประมาณห้าสิบลูก จะให้พี่ไหมอู้มันให้บล็อกอะไรมัน obsidian ประมาณนี้ พี่ขอเอาทองโยนให้มันอีกที ตอนนี้พี่มี Ender Pearl เจ็ดลูกแล้วนะ ได้รองเท้าเหล็กอันนี้มาเก็บไปก่อน อย่าเพิ่งใส่เด็ดขาดเดี๋ยวไอ้พวกนี้มันไล่ฆ่า นี่ได้เป็นสมุดมานะ สมุดอะไรไม่รู้ แล้วก็ทำไปก่อน โอเค อันนี้คือบล็อก Nether Brick เหรอ Nether Brick เอ้ย Nether Brick คืออะไรบล็อกอะไร Nether Brick บล็อกนั้นหรือเปล่าทุกคน ที่มันคืออันนั้นอะไม่ใช่ มันไม่ใช่บล็อกที่มันเอาไว้คราฟดาบอันนั้นหรอ เออมันไม่ใช่อ่ะ มันคืออะไรอ่ะ อันนั้นอะที่มันเป็นดาบนั้นอ่ะ พี่ขอดูก่อน ดาบอยู่ในดาบ อันนี้เข็มทิศเหรอ พี่อยากได้อันนั้นน่ะที่มันเอาไว้คราฟดาบแต่มันเป็นดาบสีดำได้พี่อยากได้ อืม อยาก จุดไฟเก่งอยาก วะอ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 ่าเอ้ยพี่ยามพี่ยามพี่ยามใจเย็นพี่ยาม ทำไมพี่ยามถึงทำกับฉันได้ เดี๋ยวปั้นจะไปจุดไฟเผาพี่อาร์ม เออ ไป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  ลิงกังกุยวิวเจวัชชาลิงกังกูลิงกังกู วิวิวเดวัชชาลิงกังกูอุ้ยมันเล็กโอ้ยเยอะมาก เราไปเก็บเลย ได้อะไรมาบ้างเนี่ยเบิร์มันมาได้ไงเนี่ยแบ็กสโตน ทองเอาให้มันต่อ โอ้ได้ของมาเยอะอยู่เหมือนกันอันนี้พี่ไม่เอากลับบ้าน พี่วางไว้เลย พี่จะไม่เอากลับบ้านเด็ดขาด อันนี้พี่ก็ไม่เอาพี่ไม่เอาพี่จะวาง พี่ว่าพี่โยนเลยดีกว่าพี่ไม่เอา เดี๋ยวมันจะรกทางเดินนะ อืม อะไรดีอันนี้ไม่เอา ไม่เอา เอ่อ ไม่มีแล้วโอเค ไปเอาของกับหมูอย่างสบายใจดีกว่าเอาพี่อันขุดเหรอ ไม่เป็นไร เอาพี่อันเอาไปของที่พี่อันต้องการ โอเคเก็บไว้แล้วกันพี่อันไม่เอาอุ๊ย Ender Pearl อันแรกของจะหมดแล้วโอเค อันนี้น้ำยากันไฟอันนี้พี่ได้ Ender Pearl มาแล้วสิบเอ็ด อันนี้พี่ไม่เอาพี่บอกแล้วพี่ไม่เอามาทำไม สิบ ทิ้ง โอเคนี้ก็โยนทิ้ง อืมอันนี้ไม่โยนอันนี้คือของพี่อาร์มนี่พี่อาร์มเอามาทำไมเนี่ย ปั้นไม่เอาพี่อาร์มเอาไปเลย ไม่มีทองให้มันแลกๆแล้ว เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ พี่อาร์มฆ่ามันเลยเหรอ โอ้ my god พี่อาร์มโหดร้ายอำมหิตใจร้าย เอาตัวคราฟไปแล้วกัน โอเค รอด้วยพี่อาร์มรอด้วยเอ้ยเอ้ยเอ้ยตีทำไมเนี่ยเอ้ยตีทำไมอ่ะ แกบอกว่าให้เราเอาวิยาวะมาโอเค วิแต่พี่อาร์มลงไปคุยกับลาวา นี่ไง อันนี้มันก็ยังได้ แต่อันเนี้ย อู้ โผล่ที่ไหนเนี่ย ที่ไหนไม่รู้พี่มาโผล่ พี่กลับดีกว่าพี่ไม่คุ้นชินพี่ไม่รู้จัก วัดเถอะเดี๋ยวนะ ทำไมพี่ มา teleport อยู่ ใต้ถ้ำนี้ล่ะเนี่ย อ๋อ นี่มันประตูมิตินี่
Oh my god.
warp ไปที่ไหนก็ได้ oh my god เดี๋ยวนะ พี่ warp มาตรงนี้ใกล้ๆบ้านพี่เลย มันคือประตู warp ไปที่ไหนก็ได้ ในเรื่องโดเรมอน oh my god ทำไมมัน อะไรขนาดนี้เนี่ย ไปอยู่ในเรื่องโดเรมอนซะได้ ใช่ปะโดเรมอนใช่ไหมมั้งแหละ โอเค ปิดไป แล้วนี่ก็คือกล่อง มีเพชรสิบห้า ประมาณนี้สิบเจ็ดสี่อ่า ender pearl ของพี่อาร์มเดี๋ยวปั้นจะให้ของพี่อาร์มให้หมดเลยแล้วกันนะ อ่าให้ของไป นี่คือของทั้งหมดที่พี่อาร์มจะเอาไป พี่อาร์มก็เก็บโอ้ไปโดนเผา อะ ปิดประตูให้หมดก่อนมันไม่ปลอดภัย เปลี่ยนแวบเดียวที่ใจเธอ มันทำให้รู้ว่ารักแรกพบเป็นอย่างไรโอ้ ดาบเพชร enchant พี่ขวานเพชร enchant พี่ แต่ว่าเป็นขวานเหล็กที่ enchant โอเค ไม่มีอะไรมากนะทุกคนก็แค่แบบ เอาทอง ไปแลกกับเจ้าพับลิน ให้มัน drop ender pearl มาให้ แค่นี้นะทุกคน อือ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  อือ นี่ไงเหล็ก ชุดเกราะเหล็กกางเกงเหล็ก อืมหมวกเหล็กโอเค รองเท้าทองนี่แหละ ช่วงนี้เหล็กมีเยอะนะ ทองเอ้ยเหล็กไม่ใช่ทอง เก็บไว้อย่างนี้โอเคเก็บให้มันมีระเบียบวินัย ยามก็กำลังดูของอยู่นะทุกคน พี่ได้อันนี้มาด้วยแว่นขยายอู้ วิ ดูดีมากเลยอ่ะวิ มันซูมได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ นี่นะทุกคน ดู อู้พี่สามารถดูพิกเซลแกะได้ด้วย โอ้ my god สำหรับวันนี้จะมีแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย You all I can think of every drop I drink up You my soda pop my little soda pop คอยคิดถึงแต่เจ้าเด้อทุกหยดที่คอยดื่มเจ้า เจ้าคือโซดาป๊อป เจ้าคือโซดาป๊อป